หลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูง วกส เสาหลัก องค์ความรู้คู่วงการเกษตรไทย
สำหรับหลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูง หรือวกสเนี่ย จุดกำเนิดจริงๆมาจากดำริของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ท่านมีแนวคิดว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยควรจะมีหลักสูตร ที่ให้มีการรวบรวมระหว่างผู้บริหารระดับสูงทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน หรือแม้แต่จากสถาบันต่างๆนะครับ ทุกภาคส่วนที่อยู่ในห่วงโซ่ของการผลิตด้านการเกษตรและอาหารให้มาร่วมกันทำงานเป็นกลไกเป็นเครื่องยนต์ตัวหนึ่งที่จะขับเคลื่อนภาคการเกษตรนะครับของประเทศเราจึงเป็นที่มาที่ทางสวกเนี่ย ได้ริเริ่มร่วมมือกัน3ฝ่าย โดยได้เชิญชวนทางมูลนิธิเกษตราธิการและก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยสำนักงานปลัด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยมาร่วมกันในการที่จะจัดทำหลักสูตรร่วมกันทางสวกเป็นหน่วยงานหลักในการประเดิม ค่าใช้จ่ายมาเป็นทุนสำหรับการ จัดทำหลักสูตรตรงนี้นะครับกลุ่มเป้าหมายหลักๆของหลักสูตรก็คือ ผู้บริหารระดับสูงทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคสถาบันเกษตรกรภาคส่วนอื่นตลอดห่วงโซ่การผลิตที่ได้เรียนแล้วเนี่ยนะครับวัตถุประสงค์สำคัญคือให้ทุกภาคส่วนได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ด้านการเกษตรระหว่างกันมีการเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของความสำคัญเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากงานวิจัยจากนวัตกรรมขณะเดียวกันให้มีการจัดทำข้อเสนอแนะเชิงนโยบายด้านการเกษตรและก็อาหาร ตลอดจนมีการระดมสมอง เพื่อเสนอแนะแนวทางหรือทางออกในการแก้ไขปัญหาทางภาคการเกษตรของประเทศเรา รวมถึงเรื่องกฎกติการะเบียบที่เป็นอุปสรรคในวงการอุตสาหกรรมเกษตรและก็อาหารและก็เรื่องของการสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคงรวมตลอดถึงการขับเคลื่อนทางภาคเศรษฐกิจของประเทศของเรานะครับความคาดหวังที่สัมผัสได้คือ ต้องการความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภาคการเกษตรขณะเดียวกัน ต้องการที่จะให้เกิดการบูรณาการ หรือการเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งคือ การลดอุปสรรคหรือการอำนวยความสะดวกในทุกภาคส่วนที่ทำให้ภาคการเกษตรของเราเนี่ยสามารถขับเคลื่อนไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆการเห็นความสำคัญของนวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วก็เห็นประโยชน์ของงานวิจัยนะครับ
สวัสดีครับผมสุรเดช จิรัตน์ทิติเจริญสมาชิกวุฒิสภานะครับโดยที่ผมเป็นหัวหน้ากลุ่มนาคราชรุ่นที่3หรือบกส.3นะครับวันนี้รู้สึกดีใจนะครับที่ผมได้มีโอกาส ได้มาอบรมหลักสูตรนี้นะครับซึ่งเดิมทีผมเองก็เป็นสมาชิกสภาก็ไม่มีพื้นความรู้นะครับด้านเกษตรก็ช่วงหลังเนี่ยก็สนใจที่มาเกษตร จึงได้มาสมัครเรียนในหลักสูตรนี้ นะครับก็เหนือความคาดหมายแรกนะครับที่ตั้งใจไว้คืออันดับแรกมาเรียนเพื่อมีความรู้ด้านเกษตรนะครับก็สมใจที่ได้เรียนข้อที่2เนี่ยก็ตื่นตาตื่นใจว่าเกษตรเมืองไทยมีความรู้หรือมีองค์ความรู้มากมาย กว่าที่เราคิดนะครับถ้าเรามีการต่อยอดความรู้ และที่3นะครับได้รู้จักเพื่อน นะครับที่เรียนมีประสบการณ์มีองค์ความรู้อยู่มากมาย แล้วก็ผมได้รู้จักเพื่อนได้แลกเปลี่ยนความเห็นนะครับจึงเห็นว่าเกษตรกรรมเมืองไทยนั้นมีจุดแข็งเนื่องจากว่าประเทศไทยวิกฤตโลกเป็นวิกฤตที่วิกฤตเรื่องพลังงานและอาหาร ส่วนของไทยนั้นมีจุดแข็งเรื่อง อาหารซึ่งไทย มีจุดแข็งมากนะครับถ้าเรา มีการพัฒนาการที่ดีนะครับซึ่งผ่านมาเกษตรเราเป็นเกษตรแบบดั้งเดิม แต่ถ้าเราเอาการเกษตรนะครับมาต่อยอดกันมีความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐก็ดีนะครับภาครัฐหน่วยงานต่างๆก็ดีหรือภาคอาจารย์นักวิชาการเอาความรู้ต่างๆรวมกระทั่งถึงผู้ประกอบการและกับเกษตรกรมาทำงานร่วมกันอย่างเป็นแบบ supply chain อย่างเป็นระบบนั้นจะทำให้ภาคการเกษตรเรานั้นจะมีมูลค่าที่สูงขึ้นนะครับเป็นจุดแข็งที่จะสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยต่อไปนะครับผมก็หวังว่าถ้าเรามีร่วมมือร่วมใจกันนะครับเอาจุดแข็งต่างๆมาช่วยกันจะทำให้ศักยภาพนั้นของเราดีขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับจุดประสงค์อย่างหนึ่งที่ผมมาเรียนนะครับว่าเนื่องจากว่าผมเป็นสมาชิกวุฒิสภานะครับครบวาระปีหน้านะครับก็อยากจะเอาความรู้มาทำนะครับแล้วก็ที่จะทำ สวนเกษตรที่บ้านผมคือที่จังหวัดปราจีนบุรีที่จะส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรและชาวบ้านนะครับมีการเพาะปลูก พืชที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับปัจจุบันนี้ทำแต่เกษตรแบบดั้งเดิมโดยที่คุณภาพชีวิตก็ดีหรือค่าครองชีพก็เพิ่มสูงเรื่อยๆถ้าเกิดเราไม่เอา เทคโนโลยีวิทยาการนะครับและการวิจัยต่างๆหรือไม่เอาทำสินค้าที่มูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับเกษตรกรจะลำบากดังนั้นเองก็เป็นจุดแรงดลบันดาลใจที่ผมได้มาเรียนนี้แล้วก็ไม่ผิดหวังครับที่ได้มีโอกาสมาเรียนวกสนะครับรู้จัก มีความรู้มีเพื่อนแล้วก็มีเห็นอะไรมากกว่านี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่พูดถึงไม่ได้คือในฐานะผมเป็นสมาชิกสภานะครับเห็นความรู้หรือปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับผมก็จะเอาปัญหาอุปสรรคหรือข้อมูลต่างๆที่ได้เรียนรู้จากห้องเรียนก็ดีหรือแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆก็ดีมาปรับใช้หรือส่งเสริมหรือผลักดันนะครับปัญหาต่างๆของเกษตรกรรมเมืองไทยให้ขจัดอุปสรรคและก็ส่งเสริมให้พัฒนาให้เกษตรไทยมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมมีความประทับใจนะครับรุ่นบกส3นี้มีเพื่อนผู้เข้าร่วมอบรมนั้นที่มีความหลากหลายนะครับทั้งเป็นข้าราชการที่อย่างน้อยก็ระดับรองอธิบดีนะครับแล้วก็ทางนักวิชาการ แล้วก็ผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งเรื่องผู้ประกอบการทุกภาคส่วนนะครับรวมถึงเกษตรกรแปลงใหญ่หรือเกษตรกรดีเด่นมาร่วมกันนะครับแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันซึ่งเพื่อนต่างๆนั้นที่ผมได้สัมผัสทุกคนนะครับเป็นคนที่ประสบการณ์แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันผมคิดว่าถ้าเรามีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับจะทำให้มีโครงการดีๆหรือก็ช่วยเหลือสนับสนุนที่จะทำให้การเกษตรนั้นสำเร็จด้วยดีต่อไปครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม เศรษฐเกียรติกระจ่างวงครับรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นรองปลัดที่มีหน้าที่อยู่ในกลุ่มบริหารจัดการทรัพยากรเพื่อการผลิต โดยมีหน้าที่ดูแลกรมชลประทานกรมพัฒนาที่ดินสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมและก็กรมฝนหลวงนะครับแล้วก็มีรัฐวิสาหกิจ ที่อยู่ในการกำกับดูแลก็คือองค์การ การยางแห่งประเทศไทยแนวคิดนะครับในการพัฒนาด้านการเกษตรของไทยเนี่ยก็สำหรับผมก็มองว่าเราต้องปรับเปลี่ยนเกษตรกรเนี่ยให้เป็น smart farmer นะครับคือเราจะใช้วิธีคิดแบบต้องให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตนเองคิดได้เองแล้วก็สามารถทำการตลาดได้เองนะครับในอนาคตก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเรียนแล้วก็เป็นหลักสูตรสำคัญของกระทรวงเกษตรที่ทางผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงเนี่ยมีความตั้งใจ ที่จะพัฒนาหลักสูตรนี้ให้เป็นหลักสูตรชั้นนำของประเทศนะครับโดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงกับภาคเอกชนแล้วก็ยังมีผู้เกี่ยวข้องที่เป็น stakeholder ต่างๆเช่นเกษตรกรที่ทำงานจริงอยู่ในพื้นที่นะครับได้เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็พัฒนาธุรกิจของตัวเองพัฒนาการผลิตของตัวเองให้ได้มาตรฐานให้ได้คุณภาพแล้วก็สามารถค้าขายได้ตนเองซึ่ง ช่องทางทุกวันนี้พัฒนาไปด้วยระบบเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่สูงนะครับมีการสื่อสารที่ทันสมัยเพราะฉะนั้นช่องทางในการจำหน่ายสินค้าเนี่ยเกษตรกรจะสามารถจำหน่ายตรงได้โดยผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆโดยไม่ต้องผ่านที่เป็นพ่อค้าคนกลางซึ่งเรื่องเหล่านี้ จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในหลักสูตรนะครับซึ่งทางหลักสูตรก็ให้ความสำคัญในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ หลายส่วนราชการนะครับที่มาดูแล้วก็ภาคเอกชนด้วยที่ให้เราเข้าเยี่ยมชม คิดว่าหลักสูตรเนี้ยจะประสบความสำเร็จในอนาคตครับ ความเป็นเพื่อนร่วมรุ่นในวกส3เนี่ยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่ามีความหลากหลายและก็มีความแตกต่างนะครับในเรื่องของทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิคุณสมบัตินะครับ ซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่ข้อจำกัดครับ แต่กลับเป็นเรื่องที่ดีที่ห่างกันมาก แต่ตรงนี้กลับไม่มีช่องว่างนะครับ ไม่มีแกลบเพราะว่าเราสามารถเข้าถึงกันในกลุ่มวกสได้เป็นอย่างดีทั้ง 96 คนนะครับ ทั้ง 8 กลุ่ม ซึ่งมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการคิด ของเด็กสมัยใหม่ กับประสบการณ์อันมีค่าของผู้ใหญ่ในอดีตนะครับ มีระดับท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ จนถึงผู้บริหารที่เป็น CEO ในวัยน้อย หรือลักษณะที่เป็นยังเป็นเฒ่าแก่ในเยาว์วัยนะฮะเฒ่าแก่น้อยเนี่ยก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน แล้วก็ได้ความรู้ในเชิงเกษตรในการพัฒนาพื้นฐานด้านการเกษตรของประเทศนะครับ สิ่งเหล่านี้แหละมันจะเป็นการต่อยอดไปในอนาคตว่าเราจะสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ แล้วก็มีการผลิตสินค้าเกษตรที่ได้มาตรฐาน เพื่อให้ประเทศไทยเราได้เจริญรุ่งเรืองในอนาคตเพราะฉะนั้นหลักสูตรเนี้ย ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ขอให้ท่านได้มาสมัครเรียนนะครับในรุ่นต่อๆไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรารุ่นที่ 3 แล้วนะครับครับวกส
ครับสวัสดีครับ ครับผมชื่อทวีศักดิ์ธนเดชพล ชื่อที่คุณแม่ตั้งนะครับคุณพ่อตั้งเนี่ยชื่อจิวแต่มารับราชการเนี่ย ในกรมชลประทานนะครับตั้งแต่เรียนโรงเรียนการชลประทานก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อไหนะครับ ปัจจุบันก็อยู่ที่กรมชลประทานนะครับตำแหน่งรองอธิบดีกรมชลประทาน เข้ามาเรียนหลักสูตรวกส3นะครับอยู่กลุ่มเอราวัณครับทำหน้าที่นะครับรองอธิบดีกรมชลประทานฝ่ายบำรุงรักษาซึ่งมาที่ดูแลในการบริการน้ำนะครับทั่วประเทศนะครับในการดูแลบริการน้ำก็จะมีสำนักชลประทาน1ถึง17นะครับที่ดูแลในพื้นที่อยู่และมีสำนักงานจัดรูปที่ดินกลางนะครับมีสำนักบริหารการน้ำอุทกวิทยานะครับที่บริหารจัดการน้ำอยู่นะครับการบริหารจัดการน้ำนะครับก็ในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กนะครับซึ่งอยู่ในการดูแลของผมเองนะครับหรือกระทั่งโครงการชลประทานที่ก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับขนาดใหญ่อยู่25แห่งขนาดกลางอยู่435แห่งหรือขนาดเล็กต่างๆนะครับเป็น พันแห่งที่จะดูแลเพื่อจะบริหารจัดการน้ำให้พี่น้องประชาชนนะครับทั้งภาคเกษตรภาคอุตสาหกรรมภาคครัวเรือนนะครับที่จะใช้น้ำจากโครงการชลประทานครับเหตุผลที่เข้ามาเรียนหลักสูตรนี้ก็เนื่องจากว่าอยากจะได้รู้จักเครือข่ายที่เพิ่มเติมโดยเฉพาะภาคเอกชนที่สำคัญคือได้ยิน ท่านปลัดทองเปลวกองจันทร์นะครับซึ่งท่านเป็นผู้บัญชาผมท่านเขาเรียนหลักสูตรรุ่นที่1และให้คำแนะนำนะครับในการเข้าหลักสูตรนี้หรือกระทั่งท่านอดีตรองปลัดนะครับชวลิตชูขจรท่านก็แนะนำว่าควรเข้ามาเรียนเพราะจะมีเครือข่ายที่จะเชื่อมโยงในการทำงานให้เกษตรกรครับและประเทศชาติครับแนวความคิดนะครับ เกษตรกรรมประเทศไทยปัจจุบันยังเป็นทางด้านเขาเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านอยู่นะครับโดยเฉพาะภาคเกษตรโดยการทำนานะครับทำอย่างไร ที่จะใช้เทคโนโลยีเข้ามานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับที่ใช้เทคโนโลยีอย่างเช่นภาคตะวันออกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ พืชเศรษฐกิจไม้สวนเนี่ยเริ่มใช้ละระบบชลประทานระบบท่อนะครับส่วนใหญ่นาเป็นระบบเปิด เพราะตรงนี้เองนะครับกรมชลประทานก็ต้องนำบทเรียนต่างๆได้เรียนรู้จากการหลักสูตรนี้ไปพัฒนาเรื่องการออกแบบนะครับให้สอดคล้องกับเกษตรกรเกษตรกรรมแนวใหม่ อย่างเช่นไปดูงานที่โคโบต้าฟาร์มเห็นภาพชัดเลยครับถือว่าเป็นการพัฒนาเกษตรนะครับแนวใหม่ประเทศเราต้องขับเคลื่อนไปในทิศทางนะครับตรงนี้ทำให้ภาคเกษตรเราเจริญยิ่งขึ้นที่สำคัญคือแรงงานภาคเกษตรเราเริ่มลดลงนะครับต้องอาศัยแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านลงมานะครับเราก็ต้องใช้เครื่องจักรเครื่องมือเข้ามาช่วยนะครับโดยการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานในหลักสูตรนี้เรื่องของเพื่อนในรุ่นนะครับก็มีต่างวัย นะครับตั้งแต่ 30 ต้นๆจนถึงที่อายุเกือบ70 กว่านะครับตรงนี้เองนะครับเราก็มีความเป็นกันเอง และที่สำคัญนะครับหลากหลายอาชีพนะครับตั้งแต่ภาคเกษตรหรือภาคทำเครื่องจักรกลหรือทางด้านโลหะต่างๆตรงนี้ทำให้เรามีนะครับเครือข่ายเพิ่มเติมที่จะพัฒนางานด้านการเกษตรนะครับเพราะดูแล้วเกษตรกรไทยของเราเนี่ยต้องใช้แนวคิดต่างๆไปพัฒนาอะไรอีกเพิ่มเติมอีกเยอะเลยนะครับเพราะว่าแรงงานภาคเกษตรของเราเริ่มลดลงสังเกตดูว่า ทางกรมชลประทานเองก็จะสัมผัสนะครับกับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ชลประทานอยู่ก็จะพบว่าส่วนใหญ่ภาคเกษตรจะเป็นคนสูงวัย พวกวัยรุ่นนะครับก็จะไปสู่ทางด้านในตัวเมืองหมดนะครับตรงนี้ต้องทำไงจะดึงนะครับ เยาวชนเข้ามาสู่ภาคเกษตรที่จะพัฒนาภาคเกษตรของเราให้เทียบเท่ากับประเทศ อื่นนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าอาหารนะครับประเทศเราเนี่ยเป็นครัวของโลกเลยที่จะพัฒนาตรงนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการนะครับ
ครับผมชื่อวิสิตศรีสุวรรณนะครับ ชื่อเล่นว่าแท็กนะครับ ทำงานอยู่ที่กรมส่งเสริมสหกรณ์นะเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับอยู่กลุ่มมังกรครับกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยนะครับภารกิจหน้าที่หลักก็คือเรื่องของการส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์ทุกประเภท ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้มีอยู่ประมาณ 6,500 กว่าแห่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีสินทรัพย์โดยรวมของสหกรณ์ทั่วประเทศไทยเนี่ยทั้งสิ้น 3.58 ล้านล้านนะครับสหกรณ์ในประเทศไทยนะครับจะแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกเนี่ยเป็นสหกรณ์ภาคการเกษตร ซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเกษตรกรอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มของสหกรณ์นอกภาคการเกษตร ก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์ที่ทุกท่านเห็น เช่นสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจสหกรณ์ออมทรัพย์ของทหารนะฮะกลุ่มนี้ทำในเรื่องของการบริการทางการเงินให้แก่ผู้ที่เป็นสมาชิก กลุ่มต่อมาเป็นกลุ่มของสหกรณ์ประเภทบริการ ถ้าเราเห็นกันในกรุงเทพมหานครก็เช่นสหกรณ์รถแท็กซี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ กลุ่มสหกรณ์บริการอีกกลุ่มหนึ่งเช่น กลุ่มสหกรณ์บ้านมั่นคงนะครับ กลุ่มนี้ได้รับเงินจากองค์การพัฒนาชุมชนนะครับ เพื่อที่จะมาก่อสร้างบ้านให้กับพี่น้องประชาชนที่หาเช้ากินค่ำแล้วผ่อนในอัตราที่ถูก เช่นผ่อนอัตราระหว่างเดือนละ 1,500 ถึง 2,000 บาทนะในระยะเวลา 15 ปี เขาก็จะมีบ้านหลังย่อมๆ แล้วสหกรณ์ประเภทนี้ก็แก้ไขปัญหาในเรื่องของการลุกล้ำคลองนะครับ เช่นคลองลาดพร้าวคลองเปรมประชากรที่มีการจัดเอาคนจากที่อยู่ในน้ำขึ้นมาบนบก แล้วก็จัดบ้านให้พี่น้องประชาชนเหล่านี้อยู่ อีก ส่วนหนึ่งก็เป็นสหกรณ์ร้านค้า กลุ่มนี้จะรับเอาผลผลิตนะครับของเกษตรกรหรือของสมาชิกสหกรณ์ต่างๆเนี่ยมาขายในร้านสหกรณ์รวมถึงสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ เพื่อช่วยให้พี่น้องประชาชนเนี่ยลดค่าใช้จ่ายลงมา อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มของสหกรณ์เครดิตยูเนียน กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของพี่น้องประชาชนที่ไม่มีรายได้ประจำนะครับ หาเช้ากินค่ำมารวมตัวจัดตั้งเป็นสหกรณ์แล้วก็ใช้การออมเนี่ยเป็นเครื่องมือสร้างความมั่นคงให้แก่ชีวิตของเขา เขาเรียกว่าสัจจะออมทรัพย์นะครับ เช่น ออมวันละบาท ออมเป็นเดือนนะครับ แล้วนัดวันกันมาฝาก ใครมีความจำเป็นก็มากู้ยืมไปเพื่อประกอบอาชีพต่างๆครับ ในหลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูงเนี่ยนะครับ กระทรวงเกษตรจัดหลักสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้คนในภาครัฐและภาคเอกชนนะครับที่เกี่ยวข้องกับแวดวงการเกษตรเนี่ยมาพบกันนะครับ แล้วมาเรียนรู้วิทยาการสมัยใหม่ของการเกษตร ก็จะมีหลากหลายมากครับ หลากหลายสาขาอาชีพที่มาเรียน แต่ละท่านก็มีองค์ความรู้ในด้านต่างๆนะครับ มาช่วยกันเรียนรู้ด้วยกัน แล้วก็เรียนรู้จากแหล่งต่างๆที่ทางโครงการ อบรมเนี่ยครับจัดให้เราไปดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคูโบต้าฟาร์มก็ดีเรื่องของการเกษตรนะครับ อย่างในคราวนี้เรามาดูที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ซึ่งเขาเก่งในเรื่องของการผลิตกัญชาเพื่อการแพทย์นะครับ แล้วก็เป็นอินทรีย์ด้วยนะครับ ก็เป็น วิทยาการเกษตรที่ก้าวหน้าในเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีในหลายๆแห่งที่จะไปดูในอนาคตข้างหน้าก็เพื่อที่จะเติมเต็มนะครับ เรื่องความรู้ต่างๆ แล้วก็แลกเปลี่ยนกันในหมู่ที่เรียนรู้ ในหลักสูตรนี้ด้วยกันครับ ในกลุ่มของวกสด้วยกันเนี่ยนะครับก็มีความประทับใจในตัวเพื่อนๆที่มาเรียน ในความมีน้ำใจนะครับในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆที่มาแลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วทุกคนเนี่ยมีความเป็นมิตรนะครับช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมประทับใจมากครับ
ด้วยความปรารถนาดียิ่งจากสมประสงค์สหวัฒน์พี่ช้าง ประธานกลุ่มวายุภักษ์หลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูง วกส.รุ่นที่ 3 กรรมการผู้จัดการบริษัทวนชัยพาเนลอินดัสทรีจำกัด ในเครือบริษัทวนชัยกรุ๊ปจำกัดมหาชน สมาชิกกลุ่มวายุภักษ์หลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูง วกส.รุ่นที่ 3